กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับ Ice Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่อัพ patch ใหม่นะครับผมอัพ patch ใหญ่เลยนะครับ ก็มีเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะ ก็มีทั้งหมด มีโหมดแนะนำนะฮะ ผมกะจะมา เล่นลิงนะ <laughs> แต่ขาดแอดอะ เล่น Nakroth ดีกว่านะจะได้ลองของใหม่ด้วย ก็มีแบบ การดูแบบทีมสมดุลด้วยนะครับผมเวลาเลือกตัวแล้วก็ว่า ทีมจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนสมดุลหรือ มีโอกาสหรือเสียเปรียบอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะจัดให้เลยนะครับผม <laughs> ไม่ให้กูวอร์มเลย ก็มี ลิงนะครับแล้วก็หัวเขียวนะครับแล้วก็ Nakroth แล้วก็ปลาไหลนะครับแล้วก็วิโอเลตนะครับผม วันนี้ก็มาเจออีกแล้วนะครับกับ replay นะครับผมรู้สึกว่า รีวิวทีไรนี่เจอ replay ตลอดเลยนะครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะมีทาร่า แล้วก็ตัวอะไรเซลฟิสเหรอ ไม่รู้ ตัว มันคล้ายๆตัวอะไรวะ ก็มีไวโอเลตแล้วก็ กระรอกนะฮะแล้วก็ ไอรินะครับ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าผมเนี่ย เล่น Nakroth ก็ไม่ค่อยโหดด้วย พาทีมแพ้ไหมเนี่ยเรา ก็ต้องลองดูแล้วกันสักตั้ง แพ้ก็แพ้พอแพ้เสร็จเราก็อ้างว่าแพทใหม่เรายังไม่ชินต้องประมาณนี้ <laughs> ต้องมีคำพูดหน่อย ของก็ออกมั่วๆไปตอนเนี้ย นี่ก็ มาฟาร์มก่อน นี่ก็จะมีบอกด้วยนะครับ พลังโจมตีของ skill Ranger สายฟาร์มนะฮะก็จะมีตอนนี้ก็พลังก็อยู่800นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น960แล้วนะครับผมพอคลิปเกิดนะครับ ก็เป็น960นะฮะก็ตีไป ให้มันรู้สึกตีช้าๆไงไม่รู้ แต่ผมไม่ได้ใส่ rune เลย ก็ใส่ rune นะ พอตี creep ตายตัวหนึ่งก็จะเพิ่มเป็น 1032 แล้วนะครับหรือว่าเพิ่มตามเลเวลเราเนี่ยแหละ อ๋อเพิ่มตามเลเวลเรานะครับก็จะแรงขึ้นนะครับ ก็ แพทใหม่ก็มีระยะการตีคีปป่าด้วยนะครับผมว่า ถึงตรงนี้นะครับถ้าเลยตรงนี้ก็น่าจะคีปหลุดนะครับก็จะคีปก็จะเดินกลับไปยังจุดเกิดของมันนะฮะ แล้วทำการเพิ่มเลือดนะครับผม แล้วก็ฟาร์มไปก่อนครับ ฟาร์มไปก็จะมี เลือดบอกนะฮะบนหัวคีปป่านะครับว่าลดประมาณไหนเหลือเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับผม เอฟเฟกต์ของ buff ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับก็ เป็นอะไรไม่รู้อะ คล้ายๆอะไรนะ คล้ายๆพวก อะไรวะ ช่างมันเถอะก็คล้ายๆประมาณนั้นแหละ <laughs> นี่เราก็ทาร่าก่อนเลยแล้วกันมาแบบนี้ มาแบบนี้มาแบบนี้มาแบบนี้ยังไงยังไงเดินกลับทางนี้ก็ตายดิทางนี้ ไอรีมาอีก โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตาย เราตายไหมเนี่ย โอ้โหโอ้โหโดนระเบิด2ที ตายเลย ลิงยังไง ลิงจะจัดการยังไงเฮ้ยข้างล่างครับ ศึกข้างล่างมีบวกครับ เอ้ยเฮ้ยทำไมอันติมันยิงไม่เข้าเลยวะโหลิงโคตรแรงเลย สงสัยติดขี้ไป ไวโอเลตบอก เฮ้ยอะไรวะ skill เดียวทำให้กูเป็นแบบนี้เลยเหรอวะ นี่เราก็ฟาร์มไปต่อฮะ เอา buff ฟ้าก่อน น่าจะไป gank บนได้มั้ง มันเข้าป้อมมาละฟาร์มต่อด้วย พอดีผมก็เล่น Nakroth ไม่ค่อยพิ้วนะครับ ก็ พอเล่นได้นะเดี๋ยวนี้ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะ <laughs> เฮ้ยทาร่ามา ทำไมไม่ไปเวลวะ ห้าวเหลือเกินนะรู้สึก นะไวโอเลต น่าโดนน่าโดน น่าโดนน่าโดนน่าโดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย เฮ้ยดีนะที่รอดนี่แน่นี่แน่อันดับ5ยังไง ตีไปอีกทีนึง อ่ะไวโอเลตฝั่งเรานี่หว่านึกว่าฝั่งมัน ข้างบนดีกว่าข้างบนน่าจะมีการตายเกิดขึ้นนะ เราด้วยเราด้วยเราด้วยเพื่อน เอามังกรดีกว่าโอ้โหไม่ทัน เมื่อกี้เลือดมันเหลือนิดเดียวไงเรามัวแต่ดูบนลืมดูมังกร เอ้ยเอ้ยมันมา เหมือนมันตีช้าๆไงไม่รู้ Nakroth ตอนนี้ถือว่าเราฝั่งเราก็ได้เปรียบอยู่นะครับ อ้าวใครโทรมาวะเนี่ย รับไปเลย เดี๋ยวเผื่อเป็นที่มหาลัย โทรอีก อ้าว ไม่พูด ไม่พูด น่าจะเป็นโทรนะ รู้สึก ไม่พูดอีก อ้าว ฮัลโหล เงียบ เป็นไง เล่นแบบ โทรด้วย <laughs> นี่คือสเต็ปการเล่นนะ คือสูตรนะ ใครอยากชนะก็ต้อง อะไรเท่าไหร่ อ๋อ ไอริ เท่าไหร่ ไอริเติมเท่าไหร่ เติมประมาณ500 ถ้า skin ก็ประมาณ800มั้ง ผมก็อยากลองเล่นนะ แต่ เงินเปย์ยังไม่มา ยังไงต่อดีวะเรา เนี่ยเริ่มตันอีกแล้ว ไปดันป้อมบนดีกว่า วิ่งวิ่งวิ่ง เอ้ย กระลอก กระลอก เออ ตายซะ ลิงตายอ่ะ ไป ปลาไหลเข้าไป นั่นแหละ สวยงาม ทำดีแล้วปลาไหล ใกล้ได้ของละ เริ่มตีไวละ เอามังกรมา ตืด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  ลิงทุบแรงอะ ดีนะเกิดพอดี ตีไป ฟาร์มอย่างเดียวฮะเรา ไม่รู้ว่าของมันเป็นยังไงบ้างก็ ฟาร์มไปก่อน ตัดเลสก่อนแล้วกัน นี่ได้นี่แหละ ถึกขึ้นแล้ว ตืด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  ไปไหนละกระลอก โหไปกลางแล้ว ไปเหลือเกินนะ ตรงกลางยังไง ข้างบนรอนี่อยู่ รอหลอยอยู่ ตามไป เฮ้ย มาอีก เดี๋ยว ถ้าเป็นแต่ก่อนนะเข้าบวกแม่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวนี้ก็กลัวตาย ยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ย replay มา ไม่นะ replay เราพวกเดียวกันไม่ใช่เหรอ <laughs> อัดคลิปลิง2รอบก็เจอ2รอบ <laughs> มาอัด Nakroth มาเจออีก replay ตีไปฮะ ปื๊ดตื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 ดมังกรเกิดละ เอานี่ก่อนละ กระรอกอยู่บนนะ มันจะลงมาหาเราไหมเนี่ย ขออย่าลงมานะ skill หนึ่งโคตรเจ็บอะกระรอก โคตรเบื่อ เฮ้ย มาพอดีอีก เฮ้ย โห ไม่นะ ตายแน่เรา ตายแน่เรา ตายแน่ มาละ ไม่น่าบวกเลย ตอนมัน skill เราน่าจะถอยมาก่อน ลิงยังไง ดันไปลิง อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ของก็ประมาณนี้อะ ซื้อได้แค่นี้ละ ได้ดูดเลือดละ ต่อไปก็ เป็นของใหม่แล้วล่ะ เราด้วยเพื่อน เราด้วย ไอ้ปิงปิง เอา แหลกๆนิดนึงนะ เวลาบวกมันแพทใหม่มา มันเหมือนแหลกๆไงไม่รู้ เวลาบวกเป็นกลุ่มอะ เพื่อนเราด้วยครับ เอาดิ ลิงบวกแล้ว ตายสักตัวไหม ตายสักตัวไหม ตายสักตัว กระลอก กระลอก เอ้ย ติดอะไรวะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เดินเข้าไป อุ้ย ทำไมยิงเร็วจัง เอ้ย เอ้า ปืน ตายจนได้ โอ้โห สัตว์ซิกแซก ป้อมยิงคนเร็วเลย อุตส่าห์ซิกแซกจะโชว์ผิวหน่อย ป้อมไม่ยิงเร็วเกิน ไม่เป็นไร เราได้รู้แล้ว ทีนี้ว่า เขาปั๊มปุ๊บต้องรีบออกให้เร็วเลย ออกไม่เร็วเดี๋ยว ตาย นี่ตีไปตีไปฮะ เอาบัฟฟ้าก่อน มังกรไป ตีลิงตีมัน นี่ วิ่ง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  วิ่ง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 ตายซะปืนนี่โอ้โหโคตรแรงเลย skill 2มาทีเดียวนอนเลย ขอป้อมกลางแล้วกัน ปุ๊บโหไอริ <laughs> ไอริบอกเล่นไงวะตาแรก <laughs> เพิ่งซื้อมาก็ประเดิมลงแรงเลยเหรอ ไอริสเอ้ยไอริไอริไอริมันชื่อไอริเหรอหรือว่าไอริน ของ ร้านหนึ่งกันบนก่อน เดี๋ยวป้อมแหก นี่ของเริ่มมาแล้ว เราด้วยเราด้วย กำลังไปกำลังไปช่วย ตึงตายซะตายซะ ตายซะตายซะหนีไปไหนปาเอาของกัน อ้าวไม่เอาเหรอ ปั๊มล่าง เอ้ยเอ้ยไปแล้วไปแล้ว พี่ไหลถอยมาพี่ไหล ขอตีเอาเรื่องก่อนแป๊บนึง ช่วยพี่ไหลดิ พี่ไหลถอยมาพี่ไหล พี่ไหลถอยมาถอยมาถอยมาพี่ไหล นี่อ่ะปืนตายดิปืนตายตายดิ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  ทำไมอ่ะเก๋าไหมเหรอ วิวิป้อมยิงไปออกมาก่อน ถอยมาถอยมา เอ้ยตายไหมตายไหมไม่ตายไม่เข้าเลย อันนี้อันตีตรงในป้อมอันตีใส่ใครไม่รู้ อันตีแต่พวกตัวเอง โอ้ยได้มาแล้วอันนี้ คืออะไร ไปเอาคองมา เอาคองกัน จะได้จบสักทีปิดจ็อบครับ สำหรับรีวิว คลิปแรก <coughs> ไปสำหรับ patch ใหม่วันแรกนะฮะก็รีวิว ก็ประเดิมอะเจอรีเพย์เหมือนเดิมครับ เหมือนเขาเป็นคู่ซ้อมรีวิวเลย <laughs> ไป ป้อมเดี๋ยวมั้ง ไปไหนโหตีไม่เข้าเลยวะ ตีไม่เข้าเลยเว้ยเฮ้ย ไปป้อม คนจริงต้องตีป้อมเว้ย เดี๋ยว ก็ได้มา1ดาวนะฮะ สำหรับ วันแรกแล้วก็เกมแรกของวัน ก็ แพทใหม่ ก็ดีอยู่นะครับ ก็ใช้ได้ฮะแพทใหม่ก็ไม่แหลกอะไรมากนะครับผม ไอเทมก็มีปรับเปลี่ยนไปก็เยอะเหมือนกันนะฮะ คลิปนี้ก็ มารีวิว Nakroth แทนแล้วกันนะครับผมกะจะรีวิวลิงนะฮะ ยังไงก็ ฝาก ติดตามแล้วกด Subscribe ฮะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับน่าจะเป็นตัวอะไรก็ ต้องรอดูกันนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย